อืม กาแฟของเยนีนะคะ หอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ สามารถกินได้ทั้งร้อนและก็เย็นเลยนะคะ ในส่วนประกอบของกาแฟก็จะมีตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันจะช่วยดีท็อกซ์ ลำไส้ของเราด้วยนะคะ จะทำให้ระบบขับถ่ายดี ครีมเทียมเนี่ย ครีมเทียมเนี่ย ครีมเทียมของยายนีนะคะ ทำมาจากมะพร้าวนะคะ อืม กาแฟเย็นนี้อร่อยมาก เป็นกาแฟที่สูตรเกี่ยวกับลดหุ่นนะคะ ดูแลรูปร่างของผู้หญิงนะคะ คนที่แบบว่ามีหน้าท้องเนี่ย กินเยอะมีหน้าท้องก็แนะนำอ่ะให้กินกาแฟหรือโกโก้นะคะ เลือกเอา เลือกเอาเลยนะคะ ว่าจะเอากาแฟหรือโกโก้ บางคนไม่ชอบกินกาแฟ ก็ให้เลือกโกโก้ บางคนไม่ชอบโกโก้ก็ให้เลือกกาแฟนะคะ สรรพคุณสองตัวนี้คือเหมือนกันเลยค่ะ ลด ลด ดู ลดน้ำหนักแล้วก็ดูแลหุ่นได้เหมือนกันนะคะ เลือกเอาว่าจะกินแบบ แบบไหนนะคะ วันนี้ตอนเช้าเราเลือกกินกาแฟดูนะคะ อืม อร่อย สามารถกินได้ทั้งร้อนและเย็นเลยนะคะ กินได้เลยแล้วแต่ตามใจชอบ ตอนนี้โปรกาแฟเนี่ยยังไม่มีนะคะ เพิ่งหมดไปไม่เร็วๆนี้เอง แต่ถ้า สำหรับโกโก้เนี่ย โกโก้เนี่ยรอเลยนะคะ รอเลยกำลังจะมาเร็วๆนี้นะคะ โกโก้ ยังไงก็ให้เพื่อนๆพี่ๆป้าๆนะนะทุกคนนะคะ แอดไลน์แอมไว้เลยนะคะ แอดแอดไลน์ไว้ จะเอ่อเวลามีโปรเนี่ยเราเราจะรีบแจ้งไปทันทีนะคะ เดี๋ยวทิ้งไลน์ไว้ให้เลยนะคะ ยังไงอย่าลืมคลิก คลิก คลิกเข้าไปแล้วก็เพิ่มเป็นเพื่อนนะคะ ถ้ามีโปร มีโปรโมชั่นดีๆยังไงเราจะแจ้งรีบแจ้งไปในไลน์เลยค่ะ คือหลายคนรอโปรโกโก้อยู่ อืม อืม หอมอร่อย ใช้ได้เลย
ถ้าใคร สนใจยังไงก็ add ไลน์ทิ้งกันไว้นะคะ ทักมาเป็นเพื่อนหรือปรึกษาสอบถามเกี่ยวกับ กินยังไงเงี้ยมาสอบถามกันได้นะคะสำหรับคนที่อยากจะ ลดน้ำหนักนะคะ